สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเมื่อค่ำคืนของวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ซึ่งเป็นคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้นที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพแขวงลาดยาวเขตจตุจักรคณะราษฎรยกเลิกมาตรา 112 จัดกิจกรรมอยู่เป็นเพื่อนย้ำเตือนความยุติธรรมชุมนุมเข้าดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่แห่งการเปลี่ยนแปลงระหว่างเวลา 17 นาฬิกาไปจนถึงตอนตี 5 ของวันที่ 1 มกราคม 2565 บรรยากาศเวลาตอน 2 ทุ่ม 47 นาทีนั้นนายปิยรัตน์จงเทพหรือว่าโตโต้หัวหน้ากาดวีโวกล่าวสวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่จากนั้นเปิดเผยว่าตนได้ไปผ่าตัดตาเพื่อเตรียมพร้อมหากต้องเข้าเรือนจำแล้วก็โดนกลั่นแกล้งด้วยการเอาแว่นไปซ่อนเราจึงจะไปทำฟันเนื่องจากว่าเคยมีผู้เสียชีวิตจากอาการปวดฟันในเรือนจำบอกว่ายอมหักไม่ยอมงอ เขามองว่าเราอ่อนแอที่สุดจะบีบก็ตายจะคลายก็รอดผมจึงคิดว่าวันนี้เกินคาดที่ประชาชนมาร่วมให้กำลังใจส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่นี่เกินคาดจริงๆและหวังว่าเสียงจากเราจะเข้าไปในแดน 4 แดน 2 แดน 1 และทัณฑสถานหญิงกลางคลองเปรมเบญจาอยู่ในนั้น อยากบอกว่าเราสู้มาด้วยกันเพียงแต่โซ่ของเราต่างกันโซ่ผมอาจจะยาวหน่อยแต่ถ้าสะดุดล้มวันหนึ่งก็ต้องเข้าไปเหมือนกันขอประกาศให้พี่น้องประชาชนเป็นสักขีพยานร่วมกันหลังปีใหม่ผมขอเวลารักษาตัวและชวนเพื่อนๆที่มีคดีถอนประกันให้หมดแล้วเข้าไปอยู่ข้างใน จนปัจจุบันบอกผมมีทั้งหมด 31 คดียกฟ้อง 2 คดีรวมโทษจำคุก 60-70 ปีไม่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นด้วยหรือไม่แต่เมื่อไม่ให้ประกันก็ไม่ต้องประกันไม่ต้องไปง้อดูซิว่าคุกจะพอขังหรือไม่ถ้าคน 300 คนเป็นนักโทษคดีทางการเมืองขอถอนประกันแล้วเข้าไปอยู่ข้างในนั้นเชื่อว่าไทยดังไปทั่วโลกขึ้นหน้าหนึ่งทั่วโลกผมฝากเสียงนี้ไปถึงคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่เคยโดนคดี 112 และคดีคล้ายๆกันกับผมที่พูดเกี่ยวกับวัคซีนถ้าผมถอนประกันคุณธนาธรจะถอนไหมเชื่อว่าเพื่อนเราได้ประกันแน่นอนฝากคำถามนี้ไปถึงพี่ธนาธร จากนั้นผู้ชุมนุมปรบมือแล้วก็ส่งเสียงปล่อยนักโทษการเมืองดังสนั่นจนกระทั่งเวลาเกือบ3 ทุ่มนายธนพัฒน์กาเป่งหรือว่าปูนทะลุฟ้ากล่าวปราศัยตอนหนึ่งว่าที่แห่งนี้ไม่ควรเป็นที่เขาดาวแต่เพราะเพื่อนเราถูกขังไม่ได้ประกันตัวไม่ได้ไปพบเจอครอบครัวบอกเจ็บปวดมากคนข้างในคงไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้แต่เชื่อเหลือเกินว่าเขาจะต้องตื่นใจอย่างยิ่งที่พี่น้องมาอยู่กับเขาในคืนนี้ข้ามปีเชื่อเหลือเกินว่าในปีข้างหน้าศักราชแห่งการต่อสู้จะเริ่มขึ้นแต่ไม่มีใครกดขี่ขูดรีดได้จงเชื่อมั่นและศรัทธาในอุดมการณ์ต่อไปไม่ว่าคนจะมากหรือน้อยก็สู้ ในช่วงเวลา 3 ทุ่มนายณวัฒน์เลี้ยงวัฒนาหรือว่าแอมแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมขึ้นปราศัยและก็ชู3นิ้วสัญญาใจร่วมกันว่าราษฎรจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินนอกจากนี้ยังกล่าวขอพร3ข้อได้แก่ 1. พลเอกประยุทธ์ออกไป 2. เปิดทางร่างรัฐธรรมนูญใหม่อย่างมีส่วนร่วมและ 3. ปฏิรูปสถาบัน จนกระทั่งเวลา 3:15 นาทีนายณัชนนท์ไพโรจน์แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมขึ้นร้องเพลงสหายส่งถึงเพื่อนนักกิจกรรมต่อด้วยเพลงเพื่อมวลชนของจิ้นกับมาชนการเคลื่อนไหวเหมือนการเติมน้ำใส่ภาชนะไม่ว่า Facebook ที่โพสต์หรือการมาที่นี่ทุกอย่างคือการเติมน้ำมาวันนี้น้ำที่มีไม่ใช่น้ำขวดเดียวถังเดียวบึงเดียวแต่กลายเป็นหนึ่งมหาสมุทรเรามีน้ำมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วเรารออย่างเดียวคือชัยชนะในปีหน้าและปีถัดๆไปเรารอให้น้ำในมหาสมุทรเป็นสึนามิลูกใหญ่ซัดคลื่นไปที่ครม.เอาคนกดขี่ออกไปที่สำคัญเราจะเป็นคลื่นที่ชะล้างทะเลร่วมสร้างประเทศใหม่ที่เราต้องการและฝันหาโดยไม่กดขี่และจะพูดได้ไม่ต้องติดคุกหรือต้องเรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนเรา นอกจากนี้นะครับ ในเวลาตอนเกือบ4 ทุ่มนายธนเดชศรีสงครามหรือว่าม่อนแกนนำอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็กล่าวอวยพรขอให้สุขสมหวังขอให้ประชาชนนั้นที่มีหัวใจรักประชาธิปไตยสู้ต่อไปเหมือนที่เพื่อนเราสู้อยู่ในเรือนจำไม่ว่าจะเป็นอย่างไรถ้าหัวใจยังมีคำว่าสู้นะครับในการชุมนุมวันนี้เนี่ยปรากฏว่านางอมรัตน์โชคประมิตรกุลหรือว่าสสเจี๊ยบสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลนั้นก็มาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับเป็นกิจกรรมที่กลุ่มคนพวกนี้เนี่ยไปจัดกันขึ้นเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาครับ แต่ต้องดูว่าสิ่งที่มีการบอกว่าให้นายธนาธรนั้นถอนประกันนายธนาธรนั้นจะร่วมด้วยหรือไม่ครับ